พี่น้องครับสร้างตัวตนภาษาง่ายๆบ้านๆนะฮะ บ้านๆเอาแบบแฟร์ๆแฟงๆชัดๆเลยก็คือสร้างตัวตนแปลว่าอยากให้คนมองเราปุ๊บ จำได้เลยว่าเราเป็นใครเราเก่งอะไรเรามีประโยชน์อะไรสำหรับเขา เราเป็นใคร อนันต์เนี่ยเป็นใครเก่งอะไร แล้วทำไมจะต้องมาติดตามคนนี้3คำถามนี้เป็นคำถามที่ง่ายที่สุดนะครับในการที่ เราจะนำมาสร้างตัวตน เพราะฉะนั้นพี่น้อง อยากสร้างตัวตนในโลกออนไลน์หรือใน TikTok แบบไหนต้องถามตัวเองย้ำตลอดเวลาว่า เขาจะมองเราว่าเราเป็นใครเราเก่งอะไร แล้วเรามีประโยชน์อะไรสำหรับเขาเขาถึงจะมาติดตามเรา ถ้าคำตอบตอบได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นโป๊ะเชะ ไม่ยากเลยสำหรับการสร้างตัวตนใช่ไหมครับพี่น้องครับ นี่คือ ง่ายที่สุดแฟร์ที่สุดแฟงที่สุด เราอยากให้เขามองเราว่าเราเป็นใครเราเก่งอะไรและเรามีประโยชน์อะไรสำหรับเขา นี่คือการสร้างตัวตนครับผม